สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เวลา 10 โมง 5 นาทีนะครับผม เรามาถึงอำเภอนาจะหรวยแล้วนะครับ อีก 3 กิโลเมตรนะครับผม ทางโค้งหลายหลายพี่น้อง ห่าแดกดาก ทางโค้งมีแต่ป่าแต่ดงพี่น้องเอ้ย นี่ เป็นเขาเอิ้นว่าทางต่อเขตพุ้นนี่พี่น้อง โอ้ ไม่ค่อยได้มาหลายสิบปีแล้วครับ นี่คือเขตอำเภอนาจะหรวยนะครับผม จังหวัดอุบลราชธานี มันจะมีนาจะหรวย เดชอุดม น้ำยืน บุณฑริกเนี่ย อยู่โซนเดียวกันนะครับพี่น้อง โซนขอบหิมประเทศไทย เป็นงานอะไรเนาะวันนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามชมนะครับ ว่าเป็นงานอะไร งานของอำเภอหรือว่างานลงวิกหรือว่างานอะไร เดี๋ยวเรามา ใกล้แล้วนะครับ อีก 2 กิโลเมตรก็ถึงแล้วครับ หน้าที่ว่าการอำเภอนาจะหรวยนะครับ นี่น้ำยืน บุณฑริก นี่น้ำยืนไปอีก 41 โล บุณฑริก 36 กิโลนะครับ อำเภอใหญ่นะครับ อำเภออันนาจะหรวยนะ อำเภอใหญ่ เคยมาตั้งแต่ โอ้ย 20 ปีพุ้นแล้วเนาะ ตั้งแต่สมัยเป็นเซลส์จอห์นสันพุ้น แต่ว่าสาวน้อยก็เคยมาอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้มาเล่นในอำเภอนะครับ จะมาเล่นนะในหมู่บ้าน นี่มี ปตท. ด้วย ไม่ธรรมดาที่ไหนล่ะ ธรรมดาที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับว่าเป็นงานอะไรนะครับ นู่นแยกไฟแดงนู่นนะพี่น้องครับ วันนี้วิ่งมา 160 กิโลนะครับ 150 160 กิโล อำเภอใหญ่อยู่นะ แต่ไม่เห็นป้ายเลยนะครับ ไม่เห็นป้ายสักอันเลย แต่ไม่มีฝนนะครับ ฝนไม่มีแล้วนะครับ โอ้ เล่นในอำเภอเลยนะครับวันนี้ มีธนาคารครับ แต่ก็เป็นวันหยุดนะวันนี้ โอ้ อยากกินหมูกระทะเด้ มันเป็นขึดๆ อยาก เมื่อคืนนี้ก็หนาว คนก็เยอะอยู่ครับ เป็นงานอะไร เดี๋ยวเรา โอ้ย แมว แมว แล่นตัดหน้ารถข่อยแมวก็ได้ นี่ครับ เรามาถึงหน้าที่ว่าการอำเภอแล้ว นี่อะไรนี่ โอ้ อันนี้โรงเรียนเนาะ อันนี้โรงเรียนครับ ไม่ใช่นะ
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยวิสุทธิโยธาธิบาล 8
ครับผม วันนี้พี่สิริมาพามาถูกทางนะครับ เขาบอกว่าหน้าที่ว่าการอำเภอ ก็น่าจะเป็นซอยนี้อะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยวิสุทธิโยธาธิบาล 8
นี่เหรอ โอ้ นี่พี่น้อง เป็นงานนะครับ
อีก 400 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ไม่ใช่เดิ่นนี้เหรอ เดี๋ยวเราต้องไปถามนะครับ เอ๊ะ เดิ่นนี้หรือเปล่า เนี่ย แม่ หมอลำเพิ่นเล่นหม่องใด เล่นเดิ่นไหน เดิ่นนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ เป็นงานหยังครับ
งานอะไรอะ
ของ
งานแฟร์
อ๋อ เดินตรงนี้เลยเนาะ
ค่ะ นี่แหละค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ เป็นงานตรง งานแฟร์ป่ะ แฟร์บ่แฟร์ เข้าฮ่มก่อนนะพี่น้องครับ เราก็ต้องมีปากไปถาม โอ้ งานแฟร์ งานแฟร์ สุดยอดเลยครับ เดิน โอ้ อาหารตามสั่งด้วยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ โอ้ เดิ่นกว้างมากครับ 1,500 เอเคอร์ สนามวันนี้ 1,500 เอเคอร์นะครับ โอ้ มันติดหยังเนาะ ติดไฟบ่ สนามเดียวนี่ตัว คือสนามพุ่นบ่ หรือว่าสนามไหน พี่ หมอลำเพิ่นเล่นสนามใดครับ สนามนี่เนาะ มีสนามเดียวนี่เนาะ
ค่ะ คิดว่า
อ๋อ เพราะทางคุณบ่มีสนามหรอกนะ
มันน้อย มันบ่เบิด
น่าจะสนามนี้ สนามนี้ บัตรจักบาทเนาะมื้อนี้ เออ น่าจะสนามนี่แหละเนาะ
จ้า สนามนี้ค่ะ
โอเค โอเค
สนามอย่างกว้าง
กว้างมากเลย
ล้อมเต็ม
โอ้ มีโลตัสด้วยข้างหน้า สุดยอดมากเลย เอา เปิด เปิดเด้อ ร้านไหนหมอลำสิมาแล้ว มันไปไสล่ะ ฟ้าวเปิดเด้อ หมอลำสิมาแล้ว มีโลตัสด้วยนะครับ โอ้ สนาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องชัยลำเพลิน Official ครับ ครับผม ข่อยมาก่อนหมู่ กำลังนำก้นกันมา
ไปทางไหนคะ ทางพุ้น
บ่ทันฮู้แล้ว งานแฟร์เพิ่นบ่ บัตรจักบาทมื้อนี้ บ่แม่น 120 นี่แหละเนาะ ฮะ 40 บ่ ร้านนั้นมันคือบ่ทันเปิด
ยังร้านเบียร์สวนบ่คะ
บ่ ร้านอาหาร จักหน่อยหมอลำมาเขากินดีเด้
บ่
เพิ่นคือบ่เปิด
มื้อคืนเพิ่นอยู่เด้อค่ะ
บ่ จ้ะ เอา มื้อแลงม่วนๆ เด้อ มื้อแลง
จ้า จ้า
มาเบิ่งเด้อล่ะ
จองไว้แต่ก่อนหมู่เลยค่ะ
เออ เอา เอา ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวดับรถก่อนนะครับ โอ้ อิหยังล่ะ นี่ โอ้ เราต้องมีน้ำไว้กินตลอดนะครับ เผื่อมีคนมากินน้ำ รถเราก็มีคนมากินตลอด เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ